สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตาม Nui Davis นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็จะมาแบ่งปันแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะของนุ้ยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะได้ฟังนะคะ จากหัวข้อนะคะก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าหากมีสามีหรือว่าแฟนขี้หึงเนี่ย จะไม่สามารถทำงานนี้ได้นะคะ งานอะไรนะคะ ก็เป็นงานที่นุ้ยทำอยู่นี่แหละค่ะ เป็นงานหมอนวดนะคะ หรือว่าที่อเมริกาเนี่ยก็จะเรียกว่า license นะคะ massage therapist นะคะ ก็เป็นงานหมอนวดที่มีใบ license ที่อเมริกา ส่วนการทำงานเนี่ยนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันก็จะ ต้องมีการถูกเนื้อต้องตัวนะคะของผู้ที่มารับการทรีทเมนต์นะคะ หรือว่าผู้ที่มารับการ นวดนะคะ มันอาจจะมีการ สัมผัสร่างกายนะคะของผู้ที่มาใช้บริการ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ามีสามีนะคะที่ขี้หึงขี้หวง อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานที่ไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าสามีเราเนี่ยขี้หึงขี้หวงตลอดเวลา มันทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขในการทำงานสำหรับนุ้ยนะคะ ถ้าถามว่าสามีนุ้ยนะคะ ขี้หวงไหมนะคะ ขี้หึงไหม ขี้หวงไหมนะคะ ถ้าเรื่องห่วงเนี่ยนะคะ ห่วงเนี่ยน่าจะมีนะคะ แต่ว่าเรื่องหึงหวงเนี่ยนุ้ยคิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่างานนี้นะคะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ เพราะว่ามันต้องมีการถูกเนื้อต้องตัว แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็จะมี ลูกค้าที่เป็นลูกค้าคุณผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายเนี่ยมาใช้บริการนะคะ บางทีนะคะก็มีผู้หญิงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนุ้ยเนี่ยที่ทำงานมานะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะมี คุณผู้ชายอยู่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของหึงหวงไม่อยากให้ นุ้ยเนี่ยไปทำงานไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่า เพราะว่า นุ้ยคิดว่านะคะ สามีของนุ้ยเนี่ย ไว้ใจนุ้ยนะคะ ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ถ้าถามตัวนุ้ยนะคะ นุ้ย นุ้ยคิดว่านุ้ยก็ ไม่มีทางที่จะ ออกนอกลู่นอกทางนะคะ เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราทำงานนะคะ เราก็ ต้องทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้วก็อยู่ในกฎนะคะ แล้วก็อยู่ในระเบียบนะคะ เราไม่ได้เป็นคนโสดนะคะ ที่ทำงานแล้วจะมีจะมองใครหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ก็คือเราแต่งงานแล้วนะคะ เรามีสามีแล้วเนี่ย ก็คือทำงานก็คือทำงานนะคะ การนวดเนี่ยมันเป็น ศาสตร์แล้วก็ศิลป์อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยู่ในลู่นะคะ ใน ใน ในกรอบในเกณฑ์เนี่ยนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ ที่ ได้ยินมานะคะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่อยากจะเรียนนวดนะคะ แล้วขอสามีเนี่ย สามีบางท่านนะคะก็อาจจะไม่เห็นด้วยไม่อยากให้ให้ไปเรียนหรือว่าทำงานงานนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องมีการถูกเนื้อต้องตัวนะคะ แล้วก็ ใกล้ชิดนะคะกับลูกค้านะคะ ก็คือเขาเรียกว่ามีการสัมผัสนะคะสัมผัสร่างกายเพื่อที่จะดูแลรักษาลูกค้านะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะไม่สะดวกใจนะคะ ไม่อยากให้ แฟนหรือว่าภรรยาเนี่ยทำงานหรือว่าเรียนอันนี้ก็เป็นได้นะคะ ในความรู้สึกของนุ้ยนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุ้ยนะคะ หรือว่าอาจจะ คิดว่างานนี้เหนื่อยนะคะ ก็เลยไม่อยากจะให้ภรรยาไปทำอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผล หนึ่งนะคะ ก็ถ้าถามนุ้ยเนี่ยนะคะ สามีบ้านนุ้ยเนี่ยก็คือเขาก็อาจจะมีห่วงนะคะ เป็นห่วงบ้าง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้เจอลูกค้าน่ารักเสมอไปนะคะ มันก็อาจจะมีลูกค้าที่แปลกๆนะคะ อย่างที่นุ้ยเคยเล่าคลิป คลิปหนึ่งให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับลูกค้านะคะที่มา แบบ ลามกใส่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไม่ไม่สุภาพใส่มันก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะคะที่ที่ สามีจะหวงนะคะ แต่ว่าเรื่องของการหึงนะคะ หรือว่า หวงนะคะ อาจจะอาจจะไม่มีในอาชีพที่นุ้ยทำอยู่นะคะ เพราะว่าสามีนุ้ยเนี่ยค่อนข้างจะไว้ใจนะคะ แล้วก็นุ้ยก็คิดว่านุ้ยก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ไม่นอกลู่นอกทางอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไว้ใจได้นะคะ ดังดังนั้นเนี่ยในการทำงานนวดนะคะ มันก็มีอะไรค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาก็มากหน้าหลายตานะคะ บางคนก็ อาจจะมีออกแนวจีบก็มีนะคะ เพราะว่านุ้ยก็เคยเคยโดนโดนลักษณะนี้นะคะ โดนมาแบบ พูดจีบก็มีนะคะ หรือว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่า อาจจะลองเชิงนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าไปเล่นด้วยหรืออะไรนะคะ ดังนั้นนะคะ สามี หวงหรือหึงเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาหลักนะคะของการทำงานนี้นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครมีปัญหาทางด้านนี้หรือว่ามีประสบการณ์ด้านนี้เนี่ยก็ยังไงก็ลองพูดคุย แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างดูนะคะ ก็สำหรับนุ้ยวันนี้แล้วเนี่ยนุ้ยก็อยากจะมาเล่าเรื่องนะคะให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าหากมีปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำงานนี้ได้นะคะ อาจจะต้องเลือกเป็นทำงานนะคะอาชีพอื่นนะคะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ อาชีพก็มีให้เพื่อนๆเลือกหลากหลาย ถ้าหากว่าได้มาอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็ลองเลือก ดูนะคะ อาชีพนวดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ ใช้แรงค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องนวดลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาคลิปนุ้ยนะคะ ย้อนหลังดูนะคะ เพราะว่านุ้ยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะของนุ้ยที่นี่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่หนาวนะคะ แล้วก็คิดว่าอีกประมาณ สองอาทิตย์นะคะก็เริ่มที่จะเข้าช่วงของสปริงนะคะ ก็คือช่วงใบไม้ดอกไม้ผลิ เดี๋ยวนุ้ยจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของฝั่งเท็กซัสมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่มารับฟัง สวัสดีค่ะ